ของโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะคะ ก็จะไปแข่งเอ่อที่โคราชเป็นแข่งร้องเพลงภาษาเวียดนามนะคะ
อยากให้
แล้ววันนี้หนูจะขึ้นเวทีร้องเพลงโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
อยากจะให้หนูร้อง
Có mấy tình nào mà thủy chung mà son sắt như tấm lòng của bác, nhớ tới đồng bào miền Nam. Bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tình, bao núi bao sông bấy nghĩa bấy tình.
ครับชาวจังหวัดนครพนมนะครับขอต้อนรับท่านรองประธานคณะกรรมการประชาชนกรุงฮานอยนะครับท่านดาวันบิ่งนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ว่าการจังหวัด
วัดอ่า Governor of นครสกลนคร ติงเจียงติงเจียงนะสกลนคร อ่านี่กงสุลเวียดนาม ท่านรองนี่ท่านผู้ว่านิคมนะท่านผู้ว่าคนนี้นะท่านผู้ว่านิคมอันนี้ผู้ว่านะอันนั้นรองผู้ว่า รองผู้ว่ามุกดาหารอ่ารองผู้ว่ามุกดาหาร ก็มี เชิญเดินไป นิดหนึ่งแนะนำผู้ใหญ่ เชิญเชิญทางนี้นะครับเชิญนะแนะนำผู้ใหญ่นิดหนึ่ง
ครับ
ท่านอธิการบดีมหาลัย
เราร่วมในการต้อนรับประธานร่วมทั้งสองท่านนะครับคือท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านบุญสนองบุญดี
อธิการบดี
และท่านรองประธานคณะกรรมการประชาชนกรุงฮานอยนะครับท่านดาววันบิ่งนะครับขอบคุณล่ามนะครับอาจารย์สุริยาคำหวานจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับโดยท่าน
อธิการบดีอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม อ่า อันนี้ผู้พิพากษาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด
รองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์เลาหะสิริวงศ์นะครับ
ท่านอัยการจังหวัด
อธิการบดีนะครับนอกจากนี้ก็มีคุณเกรียงไกรศรีพงศ์คุณวิศรุตจินทนเสถียรนะครับจากสมาคมไทยเวียดนามนครพนมนะครับที่ได้ร่วมเป็นล่ามท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมกำลังแนะนำให้
อัยการจังหวัด อัยการจังหวัด
ครับที่ร่วมให้เกียรติต้อนรับคณะของ ท่านรองประธานคณะกรรมการประชาชนกรุงฮานอยนะครับท่านดาววันดิวก็ประกอบด้วยรองผู้ว่าการกองการศึกษาธิการ คุณเหวียนชี่บ่ายนะครับรองผู้ว่าการกองการวางแผนและการลงทุน ท่านเฝ้ายิกจินนะครับเจ้าที่ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับก็จะมีก็คุณนรดีตันตระมงคลจากกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ครับ ในขณะนี้นะครับ
พอดีเขาท่านถือมาด้วย
ครับท่านกงสุลเวียดนามประจำประเทศไทยนะครับมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้ครับให้กับท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม นะครับท่านบุญสนองบุญมีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะครับคุณนครเพ็ญบุญมีนะครับ วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ